ที่ถูกพูดถึงกันมากเรื่องการปฏิรูปนะคะก็คือการปฏิรูปพลังงานค่ะโดยเฉพาะมิติของการบิดเบือนราคาการผูกขาดตลาดแก๊สกลไกที่ทำให้เกิดการบิดเบือนราคาคืออะไรวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะต้องให้อาจารย์อธิบายเลยนะคะว่าปัญหาสองปัญหานี้มีที่มาจากอะไรคะ
ครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของวงการพลังงานโดยเฉพาะในตลาดแก๊สนะครับ วันนี้จะขอพยายามอธิบายง่ายๆนะครับให้ท่านผู้ฟังตามกันให้ทันนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัว และก็เกี่ยวข้องกับคนไทยทุกคนครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นครับคงต้องขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับว่าโครงสร้างตลาดแก๊สที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย เกี่ยวข้องกับคนไทยทุกคนเป็นยังไงนะครับ เรามีที่มาของแก๊สนะครับจากสามแหล่งครับคุณณัฐาครับ แหล่งแรกเรามาจากอ่าวไทย เป็นแก๊สที่เราขุดเจาะขึ้นมานะครับ แหล่งที่สองก็คือเป็นแก๊สที่นำเข้าจากพม่าต่อท่อกันเข้ามา แหล่งที่สามก็คือ นำเข้าส่งทางเรือเข้ามานะครับ เมื่อมีแก๊สมาแล้วนะครับ ก็เอาแก๊สไปใช้ใช้กันได้หลายแบบนะครับ แบบหนึ่งเอาไปเข้าโรงแยกแก๊สก่อน ก็จะได้ แอล พี จี ออกมา เอา แอล พี จี ไปใช้ทำปิโตรเคมี เอาไปใช้ทำขนส่ง เติมรถนะครับ หรือไปใช้ในครัวเรือนที่เราทำแก๊สหุงต้มกันนะครับ หรือเอาแก๊สนะครับไปผลิตไฟฟ้าไปทำอุตสาหกรรมทำ เอ็น จี วี ทำได้หลายอย่างครับ แต่ที่น่าสนใจและเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับสำหรับโครงสร้างตลาดแก๊สของไทยก็คือ มีผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ผูกขาดตลาดอยู่ โดยเฉพาะการผูกขาดท่อแก๊สครับ ซึ่งก็เป็นการผูกขาดที่มีความจำเป็น เพราะว่าท่อแก๊สนั้นเป็นการลงทุนมหาศาลต้องลงทุนใต้ทะเลด้วย ลงทุนวางท่อแก๊สบนบกด้วย จะให้มีท่อแก๊สกันหลายท่อ ก็เป็นการใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่า โดยธรรมชาติจึงต้องมีผู้ประกอบการรายเดียว ที่เป็นเจ้าของท่อแก๊ส ซึ่งกรณีประเทศไทยก็คือบริษัทปตทนั่นเองครับ แต่ว่าการที่มีการผูกขาดโดยธรรมชาติแบบนี้ ถ้าไม่ป้องกันไม่ระมัดระวังนะครับ จะเกิดการผูกขาดตามมาเต็มไปหมด เริ่มจากการผูกขาดท่อแก๊สก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าท่อแก๊สมันต้องลงทุนเยอะแยะนะครับ ลงทุนใช้เงินเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นจึงต้องมีท่อแก๊สเจ้าเดียวคือปตทนะครับ แต่การที่มีการผูกขาดในท่อแก๊สนะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่เรียกว่าอยู่กลางๆน้ำนะครับ ก็ทำให้เกิดการผูกขาดต้นน้ำด้วยก็คือธุรกิจรับซื้อแก๊ส เพราะว่าคนที่ซื้อแก๊สมานะครับ เช่นซื้อแก๊สจากอ่าวไทย ซื้อแก๊สจากพม่ามา ส่งแก๊สยังไง ก็ต้องส่งผ่านท่อ เนื่องจากเราไม่สามารถไปใช้ท่อของปตทได้ ธุรกิจการซื้อแก๊สก็จึงผูกขาดโดยปตท โดยปริยายตามไปนะครับ เกิดการผูกขาดธุรกิจที่ปลายน้ำของท่อแก๊สอีกก็คือธุรกิจโรงแยกแก๊ส ถ้าเราไม่มีแก๊สนะครับ ไปป้อนโรงแยกแก๊ส เราก็เป็นเจ้าของโรงแยกแก๊สไม่ได้ และเราก็คงเป็นเจ้าของโรงแยกแก๊สไม่ได้นะครับ เพราะต่อให้เราหาแก๊สมาได้ เราก็ไม่มีท่อส่งแก๊สไปยังโรงแยกแก๊ส เพราะฉะนั้นธุรกิจโรงแยกแก๊สจึงเป็นของปตทอีกเช่นกันนะครับ และก็เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมต่อเนื่องไปอีก เมื่อปตทเป็นคน เจ้าของท่อแก๊สเป็นคนแยกแก๊สก็ได้ แอล พี จี มาปตท.ก็จะเอา แอล พี จี ไปแจกจ่ายให้กับผู้ใช้กลุ่มต่างๆแต่การแจกจ่ายก็อาจจะไม่เป็นธรรมเช่นอาจจะให้บริษัทในเครือปตท.ได้ราคาดีกว่าไปผลิตสารเคมีไปผลิตผลิตภัณฑ์เคมีได้ดีกว่าบริษัทที่ไม่ใช่เป็นบริษัทลูกปตท.ซึ่งสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดกันเรื่องนี้นะครับและที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคโดยตรงกับคนไทยโดยตรงกันทุกคนก็คือ ถ้าเกิดเกิดมีการผูกขาดอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าราคาจริงๆ ของสินค้าคือแก๊สเป็นเท่าไหร่เพราะมีอยู่รายเดียวถ้ามีหลายรายเราก็ไปเดินเทียบราคากันได้เราก็ซื้อรายที่ถูกที่สุดแต่พอมีรายเดียวนะครับเราก็ต้องซื้อตามราคาที่เขาบอกราคาที่เขาบอกอาจจะเป็นราคาที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็ได้ทั้งหมดนี้ก็เป็นต้นทุนต้นทุนนี้ถ้าเป็นธุรกิจผูกขาดตรงนี้เองก็อาจจะเกิดการผลักต้นทุนไปหาผู้บริโภคเพราะว่าถ้าเกิดโรงไฟฟ้าได้แก๊สผลิตในราคาแพง คุณณัฐฐากับผมท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็คงได้ใช้ไฟฟ้าราคาแพงตามไปด้วย
หนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็คือการตรึงราคาทั้งก๊าซ แอล พี จี เอ็น จี วี เกิดจากอะไรคะ
ราคา แอล พี จี เอ็น จี วี เป็นสินค้านะครับที่ประชาชนใช้กันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นราคากันประชาชนจำนวนมากก็จะเดือดร้อนประชาชนจึงกดดันรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็ค่อนข้างไปทางประชานิยมก็คือไม่ขึ้นราคา แอล พี จี ก็ขอตึงราคาไว้แต่การตึงราคานั้นนะครับมีปัญหานะครับเพราะว่า แอล พี จี นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์มาจากโรงแยกแก๊สถ้าโรงแยกแก๊สขายราคา แอล พี จี สูงไม่ได้ราคาที่เขาจะไปรับซื้อแก๊สนะครับราคารับซื้อต่ำคนที่ผลิตแก๊สขุดเจาะแก๊สก็ไม่อยากจะขุดเจาะแก๊สมาขายครับ นี่แหละครับจึงเป็นสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศไทยนะครับในขณะที่แก๊สนำเข้านะครับนำเข้าจากพม่านำเข้าทางเรือนะครับราคาอยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าแก๊สในประเทศนะครับที่รับซื้อกันอยู่อยู่ที่ เก้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์เพราะฉะนั้นราคานี้เป็นราคาต่ำเกินไปผู้ผลิตแก๊สผู้สำรวจแก๊สก็ไม่ไปผลิตแก๊สให้เพียงพอไม่ขุดเจาะเพิ่มนะครับปัญหาจึงเป็นการทำให้เราพึ่งพิงการนำเข้าเยอะเกินไปเสียเงินตราต่างประเทศนะครับ ถ้าเราปรับราคาแก๊สในประเทศขึ้นมานะครับ ปริมาณการผลิตในประเทศก็จะเพิ่มขึ้น ปริมาณนำเข้าก็จะลดลงและถ้าเกิดเราปรับราคาแก๊สในประเทศนะครับเท่ากับราคานำเข้าการผลิตในประเทศก็จะยิ่งเยอะขึ้นการนำเข้าก็จะยิ่งลดลงเราก็ประหยัดเงินตราต่างประเทศใช้ทรัพยากรของคนไทยได้มากขึ้นครับ
ค่ะแล้วในภาพรวมแนวทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องของโครงสร้างราคาแก๊สล่ะคะอาจารย์
ครับโดยสรุปก่อนนะครับเรามีสองปัญหาที่เราคุยกันวันนี้นะครับปัญหาที่เราคุยกันมีสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องที่ตลาดแก๊สของไทยนะครับถูกผูกขาดโดยปตท.นะครับที่สำคัญก็คือการผูกขาดท่อแก๊สซึ่งเป็นการผูกขาดโดยธรรมชาติซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เนื่องจากระบบการกำกับดูแลไม่ดีพอ จึงทำให้การผูกขาดโดยธรรมชาตินี้นะครับการผูกขาดในท่อแก๊สขยายไปสู่การผูกขาดสถานีรับจ่ายแก๊สโรงแยกแก๊สและไปจนถึงการค้าปลีกค้าส่งตามมาด้วยนะครับซึ่งทำให้เกิดปัญหามากมายเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะครับก็คือการทำให้ท่อแก๊สนะครับไม่ถูกผูกขาดโดยปตท.แม้ว่าปตท.เป็นเจ้าของแต่โดยหลักแล้วนะครับในต่างประเทศหรือที่ไหนๆเขาก็ทำกันถ้ามีรายเดียวเป็นเจ้าของ ท่อนะครับหรือว่าโครงข่ายที่มีความสำคัญเขาจะต้องเปิดให้รายอื่นได้เข้าใช้นะครับมีโอกาสเข้ามาทำโรงแยกแก๊สมีโอกาสเข้ามาทำสถานีรับส่งแก๊สได้ตลาดแก๊สก็จะมีการผูกขาดลดลงนะครับเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานี้นะครับก็ได้มีมตินะครับให้ปตท.ต้องเปิดให้ท่อแก๊สของตนให้รายอื่นเข้ามาใช้ได้ด้วยนะครับสิ่งที่ต้องตามกันต่อไปก็คือ เข้ามาใช้ในราคาที่เป็นธรรมเหมาะสมหรือไม่ถ้ามาใช้ได้แต่แพงมากก็แข่งกับปตท.ไม่ได้อยู่ดีครับตรงนี้คงต้องติดตามกันต่อไป อีกเรื่องหนึ่งนะครับประเทศไทยมีกฎหมายที่ควบคุมพฤติกรรมแบบนี้ครับคือกฎหมายแข่งขันทางการค้าแต่ว่าไปยกเว้นให้รัฐวิสาหกิจรวมทั้งปตท.ด้วยไม่ต้องอยู่ใต้กฎหมายก็ควรจะต้องมีการ กำหนดใหม่แก้ไขกฎหมายนะครับให้ปตท.ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายแข่งขันทางการค้าด้วยเรื่องทั้งสองเรื่องนี้ทำได้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าลำพังการไปบังคับให้ปตท.ต้องเปิดให้ผู้อื่นใช้นะครับ อาจจะทำได้แต่ทางปฏิบัติจะพบว่าทำยากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีกว่าก็คือแยกให้เป็นกิจการอีกส่วนหนึ่งเลยเป็นเจ้าของแตกต่างไปจากของปตท.เลยรายนั้นนะครับเขาก็อยากจะให้คนมาใช้ท่อเขาเขาก็จะให้ทั้งปตท.ให้ทั้งบริษัทอื่นที่อยากจะทำธุรกิจแก๊สใช้ได้ด้วยวิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่ยั่งยืนกว่า
อีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องของการตรึงราคา แอล พี จี เอ็น จี วี ตรงนี้ต้องแก้ยังไงคะอาจารย์
วิธีแก้ไขนะครับก็คือต้องทยอยนะครับปรับให้ราคาแก๊สในประเทศนะครับแก๊สราคารับซื้อแก๊สในประเทศนั้นเท่ากับราคาแก๊สนำเข้านะครับวิธีทำแบบนี้ก็จะทำให้เราลดการนำเข้าที่ไม่จำเป็นแต่ว่าก็จะเกิดกำไรขึ้นมามหาศาลเพราะว่าแก๊สในประเทศต้นทุนต่ำกว่าแต่ถ้าขายได้ราคาดีกว่าก็จะได้ส่วนต่างกำไรมากมายก็ต้องมีวิธีการเอากำไรเหล่านี้นะครับไปผ่องถ่ายต่อประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มที่เดือดร้อนกลุ่มที่ยากจนเช่นไปคิดค่าไฟให้กับคนจนในราคาถูกถ้าทำแบบนี้ก็จะถือได้ว่าแก้ไขปัญหาให้ลดการนำเข้าใช้พลังงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยไม่ทำให้คนจนเดือดร้อนครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นการมองกันยาวๆนะคะเพื่อที่จะแก้ปัญหาทั้งการผูกขาดการตรึงราคาก๊าซ แอล พี จี และ เอ็น จี วี ซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนไทยทุกคนนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ